พรรคภูมิใจไทยพูดแล้วทำแต่มีการแอบแฝง กรณียื่น การได้มาซึ่งสสรในการร่างรัฐธรรมนูญสิ่งที่แอบแฝงและประชาชนติดตามนะครับผมทำไปคลิปหนึ่งแล้วสิ่งที่แอบแฝงไปกับการยื่น กฎเกณฑ์การได้มาถึงสสรคือ77 คนมาจาก1จังหวัด ผมพูดไปแล้วว่าใน1จังหวัดใครมีอำนาจสูงสุดผู้ว่าราชการจังหวัด แล้วขบวนการคัดเลือกในจังหวัดก็ต้องผ่านผู้ว่าแน่นอน แล้วใครเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนายอนุทินชาญวีรกูลใครเป็นนายกรัฐมนตรีนายอนุทินชาญวีรกูลใครคุมกรมการปกครองนายอนุทินชาญวีรกูล เราอาจจะได้สสรสีน้ำเงิน แบบเดียวกับสวสีน้ำเงิน นั่นหมายความว่าทุกอย่างจะรวบลัดตัดความเอามาเป็นเจ้าของแต่เพียงผู้เดียวอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดพี่น้องวิเคราะห์ตามลุงดิษฐ์คิดให้ดีว่าการยื่นการได้มาของสสรของพรรคภูมิใจไทย มีการแอบแฝงที่จะใช้อำนาจ ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยไปยังผู้ว่า ไปยังการคัดเลือกเพื่อให้ได้77คนไปที่รัฐสภาคัดเลือกอีกนี่แหละผมถึงบอกว่าพรรคภูมิใจไทยพูดแล้วทำแต่บังเอิญ กูจับไตได้ว่าแผนสูงมาก